สวัสดีครับ อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเนื้อเรื่องย่อย ที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่นะ เดี๋ยวจะมาเก็บเพชรกันซะหน่อย นะ ก็ อย่างที่เพื่อนๆน่าจะรู้กันว่า ถ้าเราเล่นเคลียร์ด่านครั้งแรกมันก็จะได้เพชร ด่านละ5เพชร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า มัน จะมีกี่ด่านนะ แต่ก็ ตีไปด่านละ5เพชร สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องย่อยก็ผมก็แนะนำให้มาเข้ามาเล่นนะ เพราะว่า โอ้เพชรเยอะ โซไซตี้
勝たせてもらう。
นะสาขาตะวันออกเหรอ เนื้อเรื่องย่อยของเบิร์นเดอะวิท กอง
なめんじゃねえぞ。
ไปผ่านง่ายๆ
燃え尽きたか。
มาตอนที่2ผมขอให้มันมีตอนเยอะๆหน่อยนะ จะได้เพชรเยอะๆ โนเอล ข้าม
勝たせてもらう。
เดี๋ยว ตาหน้าผมเอาตัวละคร ไอ้เบอร์เดวิด ในอนิเมะมันมาเล่นดีกว่า
無駄だよ。燃え尽きたか。
ตอนที่3 ตอนที่3เดี๋ยวผมจะเอา ตัวละครเบิร์นเดวิด อ่ะบูโน่ แล้วก็โนเอล คนนี้โนเอล นี่โอเค ไปลุย เอาตัวละคร ในอนิเมะมันไปลุยเลย บอตโก้
ゾクゾクするぜ。一見マッカー 3D カーテン。
ปารี ผมชอบนะไอตัวละครบูโน่ในเบอร์เดวิดเนี่ย อารมณ์มันเหมือนกิมจอเลยป่ะ
リリースコード0575アンロック。来いハンガーシャドウ、食いちぎっちまえ。
เรียบร้อย นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นไอ ในเรื่องย่อยผมก็แนะนำให้เข้ามาเล่นนะ เก็บเพชร ไป
ゾクゾクするぜ。 3D カーテンぶっ殺す。
ผ่านง่ายๆเลยนะ <laughs> ไม่ยากเลย มาฟาร์มเพชรเล่นๆได้
これで終わりだ。まだ。甘えんだ。
ไป ไปกันต่อ มีตอนเยอะดีนะ ได้หลายเพชรแล้วเนี่ย ข้าม
ゾクゾクするぜ。
เดี๋ยวผมเอาโนเอลมาเล่นก่อนเอาโนเอล
勝てませんよ。ファーナルジェイル。勝てませんよ。ルルースパーク。ファーナルジェイル。勝てませんよ。勝てませんよ。
どうだ、ドリル点滅。
勝てませんよ。報酬お願いします。
เรียบร้อย โอ้มีตอนที่6อีก ดีนะตก ก็ ไอ้ด่านละ5เพชรได้อะ ตกด่านละ5เพชร ตอนนี้มี6ตอนแล้วก็30เพชรละ ถ้าใครยังไม่เคยแบบมาเคลียร์ในเรื่องย่อยเลยผมก็แนะนำให้มาเล่นมากๆเพชรเยอะ
ゾクゾクするぜ。立憲バッカー。
やった。当たり前。
มาดิ
遅い。サーベルズ不在のロンドンを守って、がっつり目立ってサーベルズに昇進するんだから。お仕事終了。
หมดละ ก็มี6ตอน ก็จะได้30เพชรนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้เข้ามาเล่นก็ แนะนำให้เข้ามาเล่นนะมาเก็บเพชรได้30เพชรกับเนื้อเรื่องย่อยใหม่ ของ Burn the Witch โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ขอบคุณครับผม